สวัสดีครับ ช่องพวงมาลัยนครินทร์นะครับ วันนี้ชมไปเพลินๆนะครับ วันนี้ร้อยพวงมาลัยดาวเรืองนะครับ ช่วงนี้ดอกรัก ดอกรักจริงนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้รักพลาสติกนะครับ ด้านล่างจะเป็นดอกดาวเรือง อันนี้ดอก บาทยี่สิบนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นดอกรักพลาสติกนะครับ ผมจะปิดดอกรักด้วยเม็ดโฟมนะครับ เพื่อที่เพิ่ม เพิ่มให้ชายของอุบะยาวขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดไม่ให้ดอกรักพลาสติกเนี่ยจมเข้าไปในดอกดาวเรืองด้านบนนี้นะครับ แล้ว ก็ผมจะปิดด้วยดอกรักพลาสติกหงายกับคว่ำนะครับ แล้วก็ปิดด้วยเม็ดโฟมนะครับ ก็ในช่วงเทศกาลใกล้ตรุษจีนนะครับ ก็จะร้อยแบบนี้นะครับ ก็มะลิมะลิช่วงนี้แพงมากเลยนะครับ ก็แบบนี้ผมจะขายพวงละสิบบาทนะครับ ก็เลือกดอกใหญ่ ดอกเล็กอันนี้ก็ อยู่ที่หกสิบสตางค์นะครับ ก็รวมแล้วให้เพื่อนๆร้อยให้ได้กำไรครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะเราคิด คิดเผื่อเรานั่งค่า เสียเวลาด้วยนะครับ ค่าแรงงานด้วยนะครับ เราต้องให้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราได้น้อยกว่านี้ก็คือว่า มันไม่คุ้มนะครับ ช่วงนี้อะไรก็แพงนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เอ่อ ก็ เพื่อนๆสามารถแนะนำได้นะครับ ถ้ามีวิธีการร้อยแบบแบบใหม่นะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ สามารถแนะนำได้นะครับ หรืออยากชม แบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ